เอามาเด็กๆเนื้อมาแล้วจ้า
ร้อนอยู่
ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรครับ
เอาเด็กๆของทอดมาแล้วครับ
พวกเราของทอดฝีมือพ่อมาแล้ว
บัวลอยนะครับ รถใจเย็นลูกรถรถครับ
ถ่ายไม่ออกแล้วเนี่ย
โอ้โห ลุมแต่ของทอดกันหมดเลยอะ เนื้อย่างไม่มีคนกินเลย กินกันอร่อยเลย ดูท่าทางว่า เนื้อจะเป็นหมันนะเนี่ย มาฉันช่วยกิน เหนียวนะเนี่ย โอ้ ย่างแห้งไปหน่อยแห้งเหมือนหน้าแกตอนนี้เลย
สา
หยอกนะ แหม นี่ฉันอุตส่าห์ใจดีมาคุยกับแกนะเนี่ยไม่อย่างนั้นนะแกต้องคุยกับแม่ซื้อแล้วนะ นี่ ว่าแต่ว่า เมียใหม่เขารู้หรือเปล่าว่ามาที่นี่ ไว้โอ้ยดุว่ะ ไม่ทันเลยเหรอมีแต่คนกินของทอดทั้งนั้นเลยอ่ะ อุ้ยแบ่งของทอดด้วยได้ไหมอ่ะ อยากกินนี่ ไม่สนใจแม่เลยนะ อร่อยมาก อืม
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you. สุขสันต์วันเกิดนะลูก
อธิษฐานสิลูก ไหวไหม
ไหวไหมเนี่ยมาพ่อช่วย เออโอเค
ถ่ายรูปกันไหมครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ มาครับ หนึ่งสองสาม น็อตยิ้มหน่อยครับหนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ
นี่ Happy Birthday นะจ๊ะหลานรัก
ขอบคุณครับ
อ่ะยืนให้เลย
สุขสันต์วันเกิดครับลูก
ขอบคุณครับพ่อ
นี่ แกะเลย แกะเลย
โอ้ รุ่นนี้แหละที่น็อตอยากได้ครับพ่อ
ใช่ไหมลูก
ครับ ขอบคุณมากครับ
สุขสันต์วันเกิดอีกครั้งนะครับ
ครับ
สุขสันต์วันเกิดครับโน้ต
ขอบคุณครับนวิน นดแกะเลย แกะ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 เลย เฮ้ย โอ้ โหขอบคุณมากครับนวิน เราเป็นคนบอกพ่อเองว่าหนูชอบ แม่ครับต้นอยากได้แบบนี้บ้างอ่ะนะนะ
โอ้ยเสียงอะไรนะเสียงอะไรนะ
แม่คนสวยอ่ะนวินครับ
ครับ
หนูแกะทั้งหมดเลยได้ไหมครับ
ได้สิครับ
ขอบคุณครับ
ไปไปช่วยกัน
ไปเพื่อน